เจ้าของผวางูเหลือมยักษ์ 4 เมตรเลื้อยเข้าบ้านหวังขมวบดวงใจ แมวที่เลี้ยงไว้อีกใจหนึ่งเชื่อมาให้โชคช่วงตรุษจีน เมื่อเวลา 5 นาฬิกาวันที่ 28 มกราคม 680 วิทยุหน่วยกู้ภัย มูลนิธิสว่างโรจนามสัตหีบ ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากนายพิษณุตันชื่นอายุ 53 ปีอยู่บ้านเลขที่ 1 ในพื้นที่ตำบลสัตหีบอสัตหีบจังหวัดชลบุรีว่ามีงูเหลือมขนาดใหญ่เลื้อยเข้ามาพยายามกินแมวภายในบริเวณบ้านขอให้มาช่วยเหลือเร่งด่วน ที่เกิดเหตุบนถนนทางเข้าบ้านพบงูเหลือมขนาดใหญ่ความยาวราว 4 เมตร ได้เลื้อยนอนพาดขวางทางเข้าบ้านกำลังจับจ้องที่จะขมวบแมวชื่อดวงใจ ซึ่งเป็นแมวที่เจ้าของบ้านเลี้ยงไว้ เบื้องต้นนายวิชาจินดานินหน่วยกู้ภัยนามเรียกขาน 142 ได้เดินทางมาเพียงคนเดียว พร้อมนำอุปกรณ์จับอสรพิษชนิดห่วงเชือกเข้าทำการคล้องที่หัวงูป้องกันการหลบหนี และแว้งกัดเมื่อสามารถคล้องจับไว้ได้เป็นที่เรียบร้อยงูได้พยายามดิ้นสู้ไม่ยอมให้จับแต่โดยดีพร้อมเลื้อยรัดขากู้ภัยไว้อย่างแน่นหนาเจ้าของบ้าน จึงได้เข้าช่วยเหลือดึงนำตัวงูออกมาได้สำเร็จก่อนบรรจุใส่ถุงปุ๋ยลำเลียงนำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติพื้นที่ห่างไกลบ้านเรือนประชาชน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการเดินทางมาของงูในครั้งนี้ ยังไม่เคยปรากฏขึ้น และนับเป็นเรื่องแปลกที่ได้มานอนขวางถนนในวันตรุษจีน ซึ่งทางเจ้าของบ้านเชื่อว่าจะนำพาโชคลาภมาให้โดยจำนำเลขทะเบียนบ้านคือ 66 31 ไปทำการเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งในงวดนี้ ตามความเชื่อส่วนบุคคล